สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเบสครับสวัสดีครับ
สวัสดีคน เขา
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
ของสุดท้าย
ค่ะ คุณพ่อสิให้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเนาะค่ะ
ฝันใน2 คืนนั่นล่ะเอาคืนนึงล่ะ
ฝันได้2 คืนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามือเลขออกอีหลีเนาะคุณพ่อถ้าคุณพ่อฝัน
เออ
แอดก็สิมาตามให้อีกค่ะ แต่ว่า
คือสิบ่ฝันหรอกคือมันได้เท่านี้ล่ะที่
คือสิบ่ฝันดอกเพิ่นว่าค่ะอ่ะคุณพ่อฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่ายางช่วงนั้นก็ผีวันที่อันนั้นยางมาหามึงเลข หาซื้อเลขบ้าง หมอหาหมอนั่นกันนุ่งผ้ากระสันต้นดำนี่ไง หาซื้อได้หาซื้อได้นอตัว นะมันมีว่าศูนย์นอตัว ศูนย์เก่ามาอยู่บ่ จ้ามันก็มาศูนย์เก่าคนนะเก่าศูนย์บ่มี 100%บ่มีคนว่านะ
ค่ะ
มาเลยบ่มีกันแล้วไปนะบ่มีก็เลย ไปแล้วยางทางน้อยๆทาง มันก็มีทาง อยู่กลางรถทางรถใหญ่ทั้งข้างสองข้างเขาแล่นอยู่กลาง
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้แรง แรงขึ้นเขาเลยเด้ แรงทางจอรอกันไปแรงทางดินนะ รถปิกอัพแล่นเฮี้ยงเลยครับรถคันนี้
อืม
เขาขับรถคันนี้แข่งรถปิกอัพเลยเด้เนี่ย
ขับรถมอไซค์นี่บ่
นี่รถคันนี้นะบิดเลยนะบิดบ้านหัวรถปิกอัพไปน้ำกับบิดน้ำ แล่นเฮี้ยงกันเลยนะถ้าว่าสู้กันนะแล่นแข่งกันนะ
ค่ะ
ไปสิเร็วกว่ากันนะ เสมอกันเลยนะครับรถใหญ่
อืม
จับหัวไว้เลยรถใหญ่บิดหัวไว้เสมอกันเสย มาเลยคือว่าเลขมันก็สิพ่อแม่ไม่ขายรถนี้แล้ว
อื
กำลังพันเห็นรถคันนี้ตัวนี้
ม
พันได้ขี่คักว่านี่นะ
ค่ะ
เร่งไปหาข้าขี้ต้มก็ว่าค่าได้บ้างรถใหญ่ค่านี่บ่มีค่าไปอย่างเดียว
อืม
สู่เขาได้แล้วเก่งแห้งรถคันนี้วะเนาะ
เด็ดเจ้าเจ้าเลย
จะแลนทางหน่อยคันนี้ได้สั่ง
โอ้
เร็วขนาด บิดนี่ขึ้นเสียเลยรถใหญ่ว่าค่าเพราะว่ามันกลด้วยกัน
ค่ะ
อืม
รถสีนี่ละรถใหญ่สีนี่ละ
สีออกบอลเงินเนาะ
ว่าเงินแน่นี่ละ
เท่า
ค่ะ
เอามือไหว้หัวรถไว้ มันเหี่ยงกันนะก็มือใส่จับไปนี่ก็บิดไปนี่ก็ไหว้หัวรถไว้
อืม
มันก็ห่างกันออกอีก
อืม
เอาเดินหนาไปหนาไปอีก จะได้มันก็สิสู่ห้องอะไรนะจะได้สิสู่ห้องอะไรห้องก็ลบที่รถแรงไป แล้วห้องก็เป็นหัวเป็นหินเหือนหลังนั้นงาม ร้านมันแล้วเขามายั้งเขาว่า ร้านซื้อเขา ได้นี่คนนะ
ค่ะ
มันมีเขาแกะสลักประตูนะแกะสลักพญานาคแกะสลักอย่างนี้ ลายงามคือตู้โบสถ์นี่แหละมาเลย พากันกลับออกมาแข่งกันมาอีก ไปมาก็งูไปมาก็หูเมือตัว
อืมแข่ง
อืม
ลาย
ขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกับรถใหญ่
แข่งรถปิกอัพนี่แหละ
โอ้
รถปิกอัพกันไปใช้ไปหนากับหันบ่ไปว่าไรกัน
ค่ะ
เลยเสมอกันเลยนะแล้วเธอก็ป้ารถปิกอัพถิ่มไปก่อนมัน
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ละ
เมื่อใช้คันนี้แล้วนี่ขี่
ป้ายทะเบียนกับคันนี้เลย
คันนี้เลยนี่คือ
อืม
อืม
ตัวมัน
บาดนี้ ขออนุญาตถามคุณพ่อ บาดนี้คุณพ่อเห็น ป้ายทะเบียนรถกระบะอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นแม่นบ่
ข้างหน้าก็บ่เห็นเพราะว่ามันในใบหัวมันไว้จับไว้นั่นจับแต่ขางมัน มือจับขางนี่ละเนาะ
จับดันเข้าไว้บ่
บ่จับ สู้กันไปสิล่ะนะ
อ๋อ
รถใหญ่มันก็ จับถือล้อหน้ามันนี่ล่ะ
ประคองกันไปเว้าง่ายๆอืม
เอาข้องเอาข้องมันสิสวกไปหรือบ่สวกนะรถใหญ่นะ
อืม
มันก็ไปว่าไหนกันมันก็อยู่นะคือก็
อืม
มันมาเฮาก็กลายไปเลย
อืม
กลายไปเลยก็นำเฮาไปอีก เฮาเรียบมันก็เรียบไปทางเฮาแล้วเนาะเฮามอเตอร์ไซค์ไปทางหน่อยเนาะ
ค่ะ
มันก็แล่นลงมาจากพุ่น
แล้วที่แรกนี่ ผู้ใดถามหาเลข
อ๋อเพิ่นเลยมาหาซื้อเลขซื้อเลขจะได้พุ่นน่ะกันว่ากัน มาหาซื้อเลขเฮาว่าเฮาย่างไปทาง
อ๋อคุณพ่อสิไปหาซื้อเลข
ซื้อเลขแค่ที่มักซื้อได้นั่นแน่ๆพุ่นน่ะ มันว่า90นี่เหมือนว่า 100%มามาพุ่นน่ะ
อันนี้ผีบ่เว้า
พี่เว้าเองนะก็สิซื้อ90ไว้นี่
บ่มา
มันมามาว่านี่พุ่นน่ะมันว่าก็มันบังเฮาบ่เฮาเลยซื้อแม่นบ่
เออ อืม
ผี
ครับ
ผู้ชายนี่มา
ผู้ชายขาผา
ย่างสวนกันกับคุณพ่อแม่นบ่
ในเฮาย่างตัดไปสิมันก็มานะ
อ๋อ
แต่ผาก็สามเที่ยงนี้ละ
ค่ะ
คนดำปึ๊ด
อืมเก่านั่นละ
สูงใหญ่
ค่ะ
ย่างช่วยไปคือรักนี่ล่ะย่างไปรักคือรักนี่ไปหอไปพอเขาพอดี
อืม
ไปหาหลอกมึงคือเลนะ ถือได้กระทางของอะไรนี่ศูนย์เก่านี่มามาแท้ๆคนน่ะ
09หรือ90คุณพ่อ
90นี่มามาแท้ๆคนน่ะ
90เนาะค่ะ90บ่มาแท้ๆ
มามาคนน่ะ
ผีว่าค่ะบ่แน่อาจสิบังตัวนี้ไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
พี่ว่า บางทีมันจะออกนี่เลยมันจะออกนี่เจ้าที่จะออกนี่มาจากอะไร
ค่ะ
ก็เลยพอเลยซื้อไว้ตอนนี้
อืม
ไม่ซื้อไว้
ลอตเตอรี่ไว้
แต่คุณพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วแล้วเดินมาเมื่อพันมันขี่รถเจ้าของมัน93นี่
อืม โอ
อืม้
0นี่ก็เป็น3นี่แหละรถก็มันก็93นี่แหละ ซอนี่ซอ0ซอ3นะ
อืม
20 23
มันเป็น0ก็ได้เป็น3ก็ได้ตัวนี้
อืมครับ
แม่น
แต่ป้ายทะเบียนรถนี่793
793จะโตเลยตัวนี้
รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ละ
อืม
แต่ว่าพี่บอกว่า90นี่บ่มาว่าซั่น
มามาว่า
จังได
อืม
นี่มามี
ก็บ่มา
จังไหนก็มามาวันนี้ได้ก็มามา
แต่ว่าพอซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
บ่ทันได้ซื้อแล้วล่ะ
บ่ต้องซื้อแต่ว่าสิซื้อไว้
เจ้าซื้อไว้แล้วเดือนนี้
เออ90
แต่ว่า
ตอนนี้คุณพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่เนาะ
เพราะว่า
ค่ะ
คันนั้นรอนี่ปุ๊บลังเสือมันก็ออกเลยนะ
อืม
ออก
อืม
เต็มเลยเลย
อันต่อว่าบ่มานี่ละ
เต็มๆนี่คือเต็มๆนี่คือ90แม่นบ่คุณพ่อ
90มันล่ะ
อืม
บ่มาแท้ๆมันล่ะบ่มีดอกมันล่ะ
โอ้9กับ0นี่บ่มาแท้
เก่าก็ซื้อมาแท้มันล่ะ
โอ้ค่ะ
จะมาแล้วโมโหน้ำมันล่ะ
อืม
ออกกับศูนย์บ่มาแต่ว่าสิมากับสาม
ว่ามันบางทีมันออกเลยเลย
อืมถ้าเป็นแนวนี้แม่นบ่
นี่มัน เรียกว่า28มันมามันออกไปแล้วมันหน่อยรู้
อืม
ว่ามันไปซื้อ18มันมามันออก28มันจะออกของมันไปเลย มันออกไปแล้วตัวนี้มันมา100%บ่มีมัน
โอ
บ่มี
้
มันจะออกตัวนี้ก็ได้
รอบก่อน ผีบอกว่า มันออกแล้ว28 เนาะ
ไปซื้อหยังตัวนี้มันน่ะ ของแบบมันออกไปแห้งออกไปเดือนนี้
18 18มันบ่ออกดอกผีถ่วงคุณพ่อเนาะว่ามันออกไปแล้ว28มันออกไปวังหันนี่
ออกไปหันเพิ่นว่า
อืม
บาดตัวนี้เพิ่นก็ว่านั่นเพิ่นว่า
บ่ออก
บ่มี100%บ่มีเพิ่นว่าบ่มาแท้หรอก90นี่เพิ่นว่า
อืม
มาโหน้ำมันแล้วก็บอกว่า
อื
อืม
บ่มาแท้90
เลยออก เลยแยกออกจากกันบ้านนี้ว่าขี่รถบ้านขี่รถแข่งรถใหญ่บ้านนี้
อืม อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้
ค่ะ
จ่าวเลยแล้วเดินทางนี่หน่อยอาลาด
ที่ดีที่ดีที่ดีเลย
ที่รถเพราะว่าก่อนเอามือจับฮอนไว้บิดกัน
โอ้
อยู่กันนี่สินะ
อืม
ขี่มือหนึ่ง
มือหนึ่งค้ำหัวรถ
บิดมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งค้ำรถ
บายหัวรถนี่บายคือเราหนาวนี่
หัวรถไว้อยู่
ค่ะ
เออ
ก็เฮี้ยงกันไป ตอนเพื่อหาร้านเขาปลูกร้านก็ร้านเขาซื้อเขาร้านใหญ่นะ
อืม
อืม
มีแกสลักงามนั่นละ ว่าเขามายังเขาว่าร้านเขาได้เนี่ยร้านซื้อเขาได้พากันหาก็มาอีกแรงแทงกันอีก
อืม
อืม
มือก็บา
โอ้
อายุพอจักปีละบัดนี้
67
67ปีเนาะ
67 ปี
อ่ะ ก็เกือบถึก
เลขทะเบียน
กับทะเบียนเพราะว่าแต่ทะเบียนเป็นเลขเก้ากลับหัวเป็นเลขหกเนาะ
กลับหัวเอา ค่ะ
พอฝันว่าขี่มอไซค์แข่งกันเนาะคุณพ่อเนาะ
แข่งกันกับรถใหญ่
เพื่อไปนำเพื่อไปนำ
เลขที่คุณพ่อสิให้บัดนี้ตัวใดคะ
โอ้มักม่วนสองตัวนี่แหละมา90นี่ครับ
90
กับ39โอ้93นี่
กับ 93 90กับ93เป็นเลขที่คุณพ่อเพิ่นมักเนาะค่ะ
เท่านี้แหละเรื่องว่านี่ เออตัวนี้
ครับ
เพิ่นสิให้แต่ว่าก็อย่าลืม3ตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
เรื่องสามตัว
3ตัว
793
793
793ค่ะ
เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คุณพ่อที่ฝันบ่ได้บิดแข่งกับรถปิกอัพในความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปทางนี้หน่อยเราแคบแต่ว่าแข่งกันเฉยๆนะ
อืม
อืม
บิดกันง่ายกุ๊บเลย
นั่นแต่มันง่ายแล้วดินแดงๆเนาะดินผู้คือดิน
เออ
ค่ะ
ผู้นี่แหละ
จังได้ก็สู้มอเตอร์ไซค์บ่ได้ว่าติ
สูงมาใส่ก็เฮี้ยงกันไปอยู่
ฮะ
คือมันจะใส่
ค่ะ
แต่ว่าโตเขาสิมันจะออกดีมันจะออก90นี่มาจากเพราะเขาบังไว้นะเขาสิบังนะ
บ่ได้ได้ รถใหญ่มันบ่มีได้เลย
อืมครับ
อืม
ก็เลยสองโตนี่ละระวังแห้งๆระวังไว้โลด
คุณหาลอตเตอรี่บ่มีเด้
90กับ 93 แม่นบ่
90 93นี่ระวัง
ค่ะ
ออกแท้
เดี๋ยวแอดสิถ่ายทะเบียนรถเนาะค่ะเลขทะเบียนรถให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งกันเนาะค่ะว่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อนี่
ตายมัน
เป็นเลขทะเบียนตัวใดเนาะค่ะจอดอยู่ข้างๆนี่ล่ะค่ะ
เออไปเมืองไทยเมืองนั่นนี่ละ
ค่ะ แล้วก็สิสรุปเนาะค่ะสรุปตัวเลข
ครับ
สูงตัวเลขก็
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้แคปหน้าจอเนาะค่ะว่าความฝันของคุณพ่อนี่ทั้งเบิดมีจักฝันเนาะค่ะตัวเลขมีตัวใดแน่เนาะค่ะ
พันเรื่องเดียวเราคืนเดียวเราเงาเลยพันแน่เลยมาพอก็พอกันกับพีก็มาขี่รถแข่งกันมา
อืม
อืม
ค่ะ
พอกันมาเขาเรียกรถ90มันเขาว่ามันมี
อืม
100% เขาว่า
ที่บอกว่า90นี่บ่มาคักๆแม่นบ่ 100%
มันมากคักๆว่า
อืม
เลย
ตัวนี้ระวังตัวนี้ละตัวเด่น
อ่า
อืม
มัน
ค่ะ
ตัวเด่นตัวนี้ระวังแห้ง
90 บ่มา
อืม
ออกแท้ไปยัก
ตัวเด่นแม่นบ่เด่นเลยให้เด่นเลยตัวนี้
เด่นตัวนี้
บาดนี้
มันสิบังไหวนะ
คุณพ่อคิดว่าเป็นบุญหรือลางตัว90นี่
ที่เป็นลางเพราะว่ามันอยู่ลางอะไรตัวนี้นี่แม่มันอยู่ดินเด้มันบอกกันมันเลยว่าสูงนะ
อืม
อืม
นี่ละระวังตัวนี้ละ90ตัวเดียวนี่
ค่ะ
ระวัง90พอว่าซั่นเพราะว่า เพิ่นบอกมาว่ามันบ่ออกคักๆเลย
มันมา
อืม
แท้ๆคนนะมันมาเขาว่ามามันมานะ
อืม
อืมถ้าเขาว่าบ่มามันสิมา
มันสิมา
อืม
เขาว่ามันออกไปแล้วมันต้องออกเห็นว่ามันบอกมันเห็นไรเถื่อเห็นว่า
ค่ะ อืม
กันไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
มันคือ28ว่าออกไปแล้วซื้อไว้ยัง มันออกไปหันมันก็ออก
อืม
อืม
เสยเห็นว่า
อืม
ตัวเดียวจะโคกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ละมั่วนี่ระวังตัวนี้ละสองโซ่นี่ละเลขสองโซ่นี่รางวัล
ค่ะ
93กับ90ระวังดีๆเนาะคุณพ่อเพิ่นว่า
90นี่กับ93นี่ระวัง
ค่ะ
90 93 ก็อย่าลืม
มันมานำกันได้นั่นเลขตัวนี้
793ที่เลข3ตัวเนาะถ้ามัก
เลขสามโซ่มาขายมันขายมันเขา
เลขท้ายมอไซค์
ค่ะ
ให้เขาซื้อลอตเตอรี่ไว้
เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ
แนวทาง
ในงวดวันที่
ครับ
16 กันยายน 2567 นี่ค่ะ
ให้ได้ทุกคนละ
ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคน
ครับ
งวดว่างหันรุดเนาะคุณพ่อเนาะ
หลุด
งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม
มาแน่นอน
คิดว่าน่าจะมาเนาะคุณพ่อเนาะ
มาเขาคือว่าเขา
น่าจะมาคุณพ่อว่าเขารอบนี้ แต่ว่า ท่านผู้ชมกะเบามืออย่าหนักแห้งเนาะค่ะ เบามือสักวันอย่าหนักแห้งเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่า งวดนี้เข้าอีก งวดหน้าจังหนักค่ะท่านผู้ชม
รอบนี้เอาไปจาก50ก่อนเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะเอาจัก 50% ก่อนค่ะ
50% ก่อน
แต่ว่าถ้างวดนี้
ครับ เข้า
เข้างวดหน้าจังหนักเนาะค่ะ
รอบหน้าจังจัดหนักครับ
งวดนี้ก็ จัก 50% จักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะคุณพ่อเนาะ
และอาจจะปลาเก่าศูนย์ตัวเดียวพ่อ
ค่ะ แต่อย่าปา 90เพิ่นว่าค่ะ
แต่คุณพ่อว่าย้ำ 90เนาะ
ตัวนี้เขาว่าคำว่ามันมามันต้องมาไอ้ผีบอกนั่น
ค่ะ อืมค่ะ
แสดงว่ามักแห้งที่คุณพ่อกันตัวนี้
มาแค่เก่าศูนย์ซื้อรายวันมันมียังวันเมด
อ่ะ มักแห้งว่าซั่น
ค่ะ
มีนะจะดีบ่มี
90
มี
แบบนี้
90 อ่ะ
มุ้ยหามุ้ย
ใบเดียวนึงอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวสิไปทาย
นี่ก็ได้ใบหนึ่ง
ตายรถน้ำเขา
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดีทุก
ค่ะ
พ่อเป็ด
คนโชคมา
คุณพ่อค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โชคมาทุกคน
ค่ะ นี่ก็เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ของพ่อเป็ดเองเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่แข่งกับรถกระบะเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพิ่น793เนาะค่ะ เลข3ตัวแต่คุณพ่อว่าให้เน้น93เพิ่นว่าบ่แน่ค่ะท่านผู้ชม 79ก็น่าลองเนาะค่ะน่าลองค่ะ79ค่ะกระส่งคือเนาะค่ะ เพราะว่าเลขออกวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์มี7เพิ่นว่าถ้าเบิ่งสิแม่นบ่เนาะค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะในงวดนี้ค่ะ ค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี่ค่ะ พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันคลิปที่ 3โค้งสุดท้ายเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าผีบอกเลขเนาะค่ะ ในความฝันนี่พ่อเป็ดเพิ่นฝันว่าเพิ่นสิไปซื้อเลขเพิ่นว่าย่างไป ละไปพ้อกันกับผีผู้ชายเพิ่นว่าผีผู้ชายนี่ก็ย่างสวนมาเพิ่นว่า ผีผู้ชายก็เลยถามพ่อเป็ดว่าสิไปหยังพ่อเป็ดก็เลยบอกว่าสิไปหาซื้อเลขพ่อเป็ดว่าผีผู้ชายก็เลยบอกว่า เลข9กับ0นี่อย่าไปซื้อเด้อมันบ่ออกดอกเพิ่นว่าค่ะ บอกพ่อเป็ดเนาะค่ะว่า90นี่อย่าไปซื้อเด้อมันบ่ออกดอกจังได๋ก็บ่ออกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นบอกพ่อเป็ดหลังจากคุยกันแล้วก็แยกย้ายเพิ่นว่าไปไผไปมันเพิ่นว่า พ่อเป็ดนี่ก็ ไปขับมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์อยู่เฮือนเพิ่นนี่ละเป็นมอเตอร์ไซค์เพิ่นเนาะค่ะ ไปขับเอามอเตอร์ไซค์เจ้าของว่าซั่นแล้วก็ ขับไปแล้วก็ไป คู่กันกับกระบะเพิ่นว่าค่ะมีรถกระบะขับตามตูดมาแต่ว่า ขับไปทางเดียวกันแข่งกันบัดนี้เพิ่นว่าแข่งกันกับรถกระบะเนาะกระบะก็ขับสิแซงเพิ่นเพิ่นก็สิแซงกระบะเพิ่นว่าแต่ว่าต่างคนต่างแซงกันบ่ได้เพิ่นว่า พ่อเป็ดนี่ก็เลยเอามือนี่จับทางหน้ารถกระบะไว้ทางข้างเนาะค่ะแต่ว่าจับมองทางหน้าเป็นทางข้างรถกระบะ ก็ขี่คู่กันไปเพิ่นว่าค่ะในความฝันจนหูเมื่อเพิ่นว่าพ่อเป็ดนี่ก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นเลขรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์793เนาะค่ะ เป็นเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัดเลน93เพิ่นว่า79 93 73เนาะค่ะใน3ตัวนี้เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็ตัดกลับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะแล้วก็90เนาะค่ะเป็นเลขผีบอกผีบอกว่า90นี่มันบ่ออกดอกว่าซั่นอย่าไปซื้อเด้อว่าซั่น บอกพ่อเป็ดเนาะค่ะพ่อเป็ดว่าเน้นเลย90นี่มาแท้เพิ่นว่า ถ้าฝันแนวนี้ยามใดมันออกเพิ่นว่าค่ะ9009กลับเอาเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อเป็ดนี่ฝันทั้งเบิดอยู่3เทื่อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเทื่อแรกกันเนาะว่าพ่อเป็ดเพิ่นฝันว่าจังได อันนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าเทื่อแรกของพ่อเป็ดเนาะค่ะที่เพิ่นฝันว่าจับปืนยิงนกเนาะค่ะได้เข้าไปในป่าเพิ่นว่าไปหายิงนกแล้วพ่อนกตัวนึงเล็งใส่ยิงปังเพิ่นว่านกตกลงมาตายเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขให้ก็คือ807เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันแล้วก็801เป็นตัวกันเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็07นี่เน้นในคลิปแรกเนาะค่ะเพิ่นว่าฝันว่านกตายตัวนึงเพิ่นว่า จับเป็น7เพิ่นว่า0นี่ก็คือมันตายเพิ่นว่าค่ะหรือว่าลูกปืนก็ได้เนาะค่ะเพิ่นตีใส่เพราะว่าโตกนกนี่เป็นหูจึงปึงเลยเพิ่นว่าแนมไปหูแดงจึงครึ่งเลยเพิ่นว่าหูกระสุนเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น07เนาะค่ะในคลิป แรกของเพิ่นเนาะค่ะเน้นลงลางเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็คลิปที่2ค่ะ คลิปที่2นี่เป็น ความฝันของพ่อเป็ดที่เพิ่นฝันเห็นไก่2ตัวเนาะค่ะนอนเรียงกันอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่นไปยืนอยู่ข้างบ้านบ้านนี่มีสองหลังเพิ่นว่าเฮียงกันอยู่คุณพ่อนี่ไปยืนอยู่หลังที่สองแนมเบิ่งไก่เพิ่นว่าไก่นี่ย่าง ขึ้นเทิงบ้านมา แล้วก็ย่างออกไปทางข้างบ้านเพิ่นว่าแล้วก็ไปนอนเรียงกันอยู่ชั้นสองเพิ่นว่าค่ะ ตัวแรก ย่างขึ้นไปก่อนแล้วก็นอนลง ตัวที่สองนำก้นไปแล้วก็ไปนอนเฮียงข้างกันเพิ่นว่าค่ะอยู่เฮือน ชั้นสองเพิ่นว่าค่ะพ่อเป็ดนี่ก็เลยตีเลขให้เลย เพิ่นว่า529เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน 5นี่ตีจากเฮือนเพิ่นว่าค่ะ 2นี่ตีจากไก่สองตัวเพิ่นว่า 9นี่ตีจากไก่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็259ก็กลับเอาเนาะค่ะ ตีจากอันเดียวกันเพิ่นว่า แต่ว่ากลับเอาเนาะค่ะ เป็น259 529เนาะค่ะ แต่ว่าเน้นในคลิปนี้เพิ่นสิเน้น259เพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ในคลิปที่ 2นี่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม พ่อเป็ดนี่ฝันทั้งเบิดสามเทื่อเนาะค่ะ ฝันทั้งเบิดสามเทื่อ เพิ่นฝันทั้งเบิดสามเทื่อก็อย่าลืม แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งว่าตัวเลขของพ่อเป็ดนี่เพิ่นให้มีตัวใดแน่เนาะค่ะ มีตัวใดแน่ แนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี่ค่ะ แต่ที่เน้นๆเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายนี่เน้นคักค่ะ โค้งสุดท้ายนี่เน้นคักเนาะค่ะ 90 เพิ่นว่า เน้น 90 93 นี่ละเพิ่นว่าค่ะ เลขผีบอกว่ามันบ่ออก มันสิออกเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ